นะคะ วันนี้จะมาสอน session แรกนะคะ เกี่ยวกับ Economic Cycle Recession ก็จะอธิบายคร่าวๆเนาะเกี่ยวกับว่าทำไมเราถึงต้องลงทุนในทรัพย์สินดิจิทัลหรือว่า Bitcoin นะคะ แล้วก็ทำไมถึงต้องเป็น Bitcoin เราจะเป็นเจ้าของได้อย่างไร Bitcoin จะเฟ้อไหม มองภาพใหญ่นะคะว่าเราจะมองขาขึ้นขาลงยังไง แล้วก็ระบบที่เราควรจะใช้ คร่าวๆก่อนเนาะ โอเค เรามาดูกันที่ World Economic Cycle นะคะ Recession Recession ก็คืออจุดที่เกิดวิกฤตนะคะล่าสุดเนี่ยเกิดวิกฤตตอนปี สองพันแปด เนาะ Hamburger Crisis นะคะ ตอนนั้นเนี่ย ตอนที่กราฟขึ้นมาเนี่ย ก็คือการที่มันเกิด recession นะคะ แล้วก็ Bitcoin ก็กำเนิดขึ้นมาตอนปีนี้แหละ ตอนนี้เราจุดจุดแถวแถวนี้แหละ ตอนนี้มันกำลังเป็นวิกฤตครั้งใหม่เนาะ หลังจากที่โควิดเกิดขึ้น เราก็เข้าสู่ช่วงวิกฤตครั้งใหม่ และวิกฤตครั้งใหม่เนี่ยจะเกิดอะไรใหม่ๆขึ้นนะคะ และนักเศรษฐศาสตร์คาดว่าเป็นการที่คนเปลี่ยนจากการใช้ค่าเงิน fiat ก็คือค่าเงินทั่วไปเนี่ยแหละ ค่าเงินดอลลาร์ ค่าเงินไทยบาท ค่าเงินหยวน เป็นค่าเงินดิจิตอลนะคะ ในยุคนี้จะเกิดอะไรใหม่ๆมากมายเลย สำหรับคนที่ปรับตัวเร็วก็จะได้เปรียบก่อน ทำไมถึงต้องเป็น bitcoin นะคะ อย่างที่เคยบอกหลายๆคนไปเนาะ เพราะว่า bitcoin เนี่ยเกิดขึ้นมาโดย คนหรือกลุ่มคนนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครเนาะ ที่ชื่อว่าซาโตชิ นากาโมโตะนะคะ คือเขาเนี่ยต้องการที่จะต่อต้านการแทรกแซงของรัฐบาลนะคะ ในเรื่องของค่าเงินนี่แหละ คือถ้าเราถือค่าเงิน fiat ธรรมดาเนี่ย อย่างค่าเงินดอลเนี่ย รัฐบาลก็พิมพ์มาได้ไม่จำกัดตลอดเวลาใช่ไหม เงินบาทก็เหมือนกัน เงินบาทก็ตอนนี้ก็พิมพ์ไม่จำกัดเหมือนกัน ก็ bitcoin เนี่ยเป็นสินทรัพย์เดียวที่เราสามารถเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ มีอยู่สามสินทรัพย์ที่นักลงทุนแนะนำให้เราลงทุนและถือระยะยาว นั่นคือคือ หนึ่ง ที่ดิน สอง ทอง แล้วก็ สาม bitcoin แต่ ที่ดินนะคะ สามารถแทรกแซงโดยรัฐบาลได้ใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติเรามีโฉนดที่ดินอยู่ละ แต่ถ้าสมมุติเราไม่ใช้งานที่ดินนั้นมา สิบ ปี เกิน สิบ ปีใช่ไหมคะ รัฐบาลก็สามารถที่จะยึดได้ แล้วก็คนที่ เหมือนกับไปยึดที่ดินตรงนั้นอะสามารถยึดไปได้เลยนะคะ สองก็คือทอง ทองเนี่ยมีข้อจำกัดตรงที่ว่าเราไม่สามารถที่จะนำออกนอกประเทศได้หรือเข้าประเทศได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อข้อห้ามอย่างหนึ่งเนาะของการมีทอง มันมันเคลื่อนย้ายไม่ได้อะสมมุติเรามีทองแบบเป็นล้านอย่างเงี้ย เราจะเคลื่อนย้ายยังไงถูกต้องไหม แล้วอีกอย่างนึงคือใครจะมาขโมยก็ได้อะคือมันถ้าเราไม่เก็บดีๆ ก็มีคนมาขโมย อันที่สามที่เขาแนะนำก็คือ Bitcoin Bitcoin เนี่ยเป็นสิ่งที่มันลอยอยู่ในอากาศ แล้วถ้าสมมุติจะมีใครมีรัฐบาลมีตำรวจอะไรมายึดเนี่ย เขาจะไม่สามารถเข้าถึง bitcoin ได้ถ้าเขาไม่รู้ว่ารหัส private key ของเราคืออะไร เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งเดียวในโลกนี้ที่เราสามารถเป็นเจ้าของได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดียังไงต่อก็คือป้องกันความเสี่ยงในการพิมพ์เงินนะคะ ยิ่งมีวิกฤตเนี่ย สหรัฐเองก็มีข้ออ้างในการพิมพ์เงิน จริงๆแล้วสหรัฐเนี่ยเศรษฐกิจเขาโคตรแย่มานานแล้วอะก่อนจะมีโควิดอีก แต่เขาเอาโควิดเป็นข้ออ้างในการพิมพ์เงินอย่างไม่จำกัด เพราะฉะนั้นแล้วการที่พิมพ์เงินไม่จำกัดเนี่ยจะทำให้ค่าเงินยิ่งด้อยค่าลง ปีหน้าจากก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบเราอาจจะต้องใช้เงินร้อยบาทในการซื้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามก็ได้ เพราะว่าค่าเงินมันด้อยค่าลง เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราถือ bitcoin เนี่ยเป็นการป้องกันความเสี่ยง ถ้าสมมุติว่าดอลลาร์ลง bitcoin จะขึ้น คือมันจะตรงกันข้ามเสมอนะคะ และอีกอย่างนึงคือเขาเปรียบ bitcoin ว่าเป็น Digital Gold ก็คือมันมีความ scarcity นะคะ ก็คืออ่ามีจำกัดนั่นเองนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้าน bitcoin จริงๆแล้วอ่ะ bitcoin นะคะ เกิดขึ้นโดยการขุดใช่ไหม แต่คราวนี้เนี่ยเขายังขุดไม่ครบหรอก เขาขุดได้ตอนนี้เกือบ สิบเก้า ล้านเหรียญละ ก็ขาดอีกประมาณ สอง ล้านเหรียญ เพราะฉะนั้นแล้วเรายังเหลือเวลาเนาะ แต่คราวนี้เนี่ย มันก็เหลือน้อยลงทุกวันแล้วแหละ เพราะว่าพวกสถาบันใหญ่ๆ อย่างเช่น Grayscale ที่เป็นสถาบันการเงินระดับโลก เขาก็กว้านซื้อกันหมดแล้วเนาะ เราก็มาเริ่มออมกันตั้งแต่วันนี้นะคะ จะได้ราคาถูกๆ แล้ว how to own จะเป็นเจ้าของได้ไง ก็ซื้อในเว็บ Exchange ที่ทุกคนสมัครไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bitkub Binance Satang Pro Zipmex ซื้อได้หมดเลยเนาะ แล้วอย่างที่สองก็คือการขุด Bitcoin ก็ต้องมีเครื่องขุดก็ต้องไปซื้อนะคะ แล้วก็ข้อที่สามก็คือ AirDrop AirDrop ก็คือเหรียญที่เขาแจกฟรีๆนั่นเองนะคะ ก็ต้องไปหาว่าที่ไหนที่เขามีแคมเปญแคมเปญเหรียญแจกฟรีนะคะ แต่ตรงเนี้ยก็ต้องดูดีๆหน่อย เพราะว่าบางที่เนี่ยมันก็เป็น scam ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ของจริง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูที่ที่เขาแจก AirDrop ด้วยว่ามันเป็นที่ที่น่าเชื่อถือไหมนะคะ แล้วก็ Bitcoin เนี่ย กลต.อนุญาตให้ซื้อขายในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ก็มีนะที่เป็นแชร์ลูกโซ่ อันนั้นก็ก็ต้องดูกันดีๆนะคะ อ่ะ ที่เขามีคำถามว่า Bitcoin จะเฟ้อไหมนะคะคำตอบก็อยู่ตรงนี้แล้ว ซาโตชิ นากาโมโตะนะคะ เขาได้คิดค้นกลไกนะคะ halving ก็คือจะเกิดขึ้นทุกๆ สี่ ปีนะคะ halving เกิดขึ้นทุกสี่ปีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น คือมันคือการลดทอนผลตอบแทนของการขุดลงครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ ก่อนหน้าการ halving พฤษภาปี สองพันยี่สิบ ขุดได้ประมาณ สิบสองจุดห้า bitcoin ต่อ หนึ่ง บล็อก แต่คราวนี้พอเกิดการ halving ในปีที่แล้วเนี่ย กลายเป็นก็เหลือแค่ หกจุดสองห้า bitcoin และในอีก อ่า กี่ปีนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะเหลือแค่เท่าไหร่เอง สาม จุดกว่าๆ bitcoin ต่อ หนึ่ง บล็อกนั่นเองนะคะ จะขุดน้อยลงครึ่งหนึ่งในอีก สาม ปีข้างหน้า เรามามองภาพใหญ่กันในเรื่องของการเทรดนะคะ ทุกคนต้องใช้ Trading View ในการดูกราฟ ถามว่าดูในเว็บ Exchange ได้ไหม มันก็ดูได้แหละ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะใช้เครื่องมืออะไรได้มากนะคะ ก็เลยแนะนำเป็น Trading View นะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็เฟิร์ก็สมัครสมาชิกแบบโปรเข้าไปจะได้ add พวกเครื่องมือต่างๆ เพื่อดูกราฟได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่ะ สมมุติเราจะดูอะไรดี Ethereum ละกัน ก็ต้องรู้ชื่อย่อมันก่อน อี ที เอช แล้วเราจะต้องดูคู่กับ ยู เอส ดี ที เสมอ มันก็คือ ยู เอส ดี ที ก็คือ stable coin อันหนึ่งนะคะ ที่ทำหน้าที่เหมือนกับ ยู เอส ดอลลาร์เลย แต่แค่มันเป็นเหรียญนะคะ ก็คือมูลค่ามันจะเท่ากัน เราก็ดู Ethereum ต่อ ยู เอส ดี ที ถ้าสมมุติเป็นที่ประเทศไทยก็ เอ่อ Ethereum ต่อไทยบาทนะคะ แต่เราจะดูเป็น ยู เอส ดี ที กัน เข้าไปแล้ว อ่า โอเค แล้วก็กด full feature chart เราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวลบอันนี้ออกก่อน โอเค เราเข้ามาดูนะคะ อ่า ส่วนมากเนี่ยเวลาที่เราเทรด เราจะดูถ้าเป็นระยะสั้นนะ เขาจะดูกันที่ สี่ ชั่วโมง ถ้าใครที่ดูต่ำกว่านั้นเนี่ย จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะค่อนข้างเหวี่ยง แล้วก็เราจะไม่สามารถดูกราฟได้แบบชัดเจนนะ โครงสร้างมันยังไม่ได้สร้างเลย เราก็เลยดูไม่ได้ ถ้าเป็นนักลงทุนที่เขาเซียนๆมาแล้วเทรดมาหลายปี เขาจะแนะนำเป็น four hours หรือเราก็สามารถเป็น twelve hours ก็ได้ แต่ว่าในนี้ไม่มี อ่า เป็น one day ก็ได้ แต่ one day มันก็ มันก็จะช้าหน่อยนะ ส่วนมากก็แนะนำเป็น four hours อ่า ภาพรวมนะคะ ภาพรวมของ Ethereum ถ้าดูในมุมใหญ่ๆนะ มันจะเป็นขาขึ้นใช่ไหม เราดูยังไงขาขึ้น ก็เพราะว่าตรงนี้นะคะ จุดต่ำสุดเราจะเรียกว่า low low เนี่ยมันทำการยก เห็นไหม มันอยู่สูงขึ้นตลอดเลย มันจะไม่ต่ำกว่าตรงนี้ตลอด เห็นไหม มันจะไม่ต่ำกว่านะคะ มันจะยก ยก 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 อ่ะ ถ้าสมมุติมันยกมา อันนี้ ยกมาตรงเนี้ย เราก็เข้าได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นขาขึ้น อย่างที่สองก็คือยก high ถ้ามันทั้งยก low แล้วก็ยก high ยกไอที่จุดสูงสุดของมันในรอบนั้นนะคะ ยก high ปั๊บ แสดงว่ามันขาขึ้นแหละ ก็ยก high ไปเรื่อยๆเนาะ มันอาจจะมีบ้างที่หลอกนะคะ แต่สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่ดีเนาะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีตลาดกระทิงเลยก็ว่าได้ คือตลาดขาขึ้น แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะว่าตลาดขาขึ้นในปีนี้เนี่ยมันจะ last long ไปจนถึงเมื่อไหร่ อันนี้ก็ดูเป็นภาพคร่าวๆภาพใหญ่นะว่ามันคือขาขึ้นดูยังไงนะคะ แล้วเราจะดูได้อีกยังไงนะคะ เราจะใช้ระบบอะไรกันบ้าง เราสามารถ add ไอ้เส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยเข้าไปได้นะคะ โดยที่เราไปที่ฟังก์ชัน แล้วก็กดหา อี เอ็ม เอ อ่า ใช้อะไรดี ใช้อันนี้ก็ได้นะคะ ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย สองร้อย แล้วก็ add เข้ามา มันบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ มันก็คือเส้นแนวรับแนวต้านนี่แหละ สมมุติอ่ะ เอ่อ เส้นแดงใช่ไหมคะ ก็คือเส้นแนวรับแรก ถ้าสมมุติมันเอาไม่อยู่ มันจะล่วงมาที่เส้นแนวรับที่สอง คนก็จะมารอรับที่แนวรับนี่แหละ ถ้าสมมติมันเอาไม่อยู่อีก มันก็จะล่วงมาที่เส้นแนวรับที่สามใช่ไหมคะ ที่เราสามารถมารอซื้อได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือแนวรับที่สี่ ถ้าสมมติว่าเส้นนี้ยังเอาไม่อยู่ใช่ไหม มันก็จะร่วงลงไป แต่คราวนี้ถ้ามันยังเอาอยู่แสดงว่ามันก็ยังขึ้นอยู่นะคะ อันนี้ก็ดูแบบพื้นฐานเนาะ อย่างที่สามที่เราสามารถใช้ได้ก็คือ action zone นะคะ เดี๋ยวหน่อย ซี ดี ซี เอ ที อาร์ นะคะ ก็คือถ้าเขาบอกให้ลองก็คือซื้อเข้า เห็นไหมสีเขียว แล้วพอแดงก็ออก ก็ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือมันเป็นตลาดไซด์เวย์ไหม มันก็เลยเขียวแดงเขียวแดงของมันอย่างนี้แหละ แต่สังเกตดู ถ้ามันเป็นตลาดที่บูหรือขาขึ้นจริงๆ ลองสีเขียว เราขึ้นไปต่อเลย เห็นไหม ตอนนี้กำไรไปกี่เท่าละ เยอะแล้วนะ จากเท่าไหร่อะ จาก โอ้โห ห้าร้อยกว่าดอลลาร์ จาก ห้าร้อยกว่าดอล ถือมาจนถึงตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ กำไรตั้งกี่เท่าอะ สามเท่า แค่ใช้ Action Zone ง่ายๆ อ่ะ แล้วเครื่องมือต่อไปที่เราสามารถใช้ได้ก็คือตัว อาร์ เอส ไอ นั่นเองนะคะ อาร์ เอส ไอ ก็ไป search เหมือนเดิมนะคะ มันจะขึ้น อาร์ เอส ไอ มาให้เรา มันคืออะไร ก็คือเมื่อไหร่ที่มันเลยขึ้นมาจุดเนี่ย เห็นไหม top top เนี่ย มันก็คือ overbought เราก็อย่าเพิ่งเข้า เพราะว่ามัน overbought ไง คนซื้อเยอะ เมาซื้อเยอะ แต่จุดเนี่ยคือจุดน่าซื้อมาก เพราะว่ามันลงมาต่ำละ เราก็สามารถซื้อได้นะคะ ยิ่งลงมาต่ำๆอย่างเงี้ย ยิ่งน่าสนใจเลย คือเมื่อไหร่ที่คนไม่ค่อยพูดถึง คนไม่ค่อยซื้อเนี่ย เราก็ซื้อเลย เพราะว่ายังไงมันก็ขึ้นมาที่ overbought อยู่แล้ว <coughs> อันนี้ก็คือ เอ่อ เราก็ต้องซื้อตอนที่มัน oversold นะคะ เยอะๆ โอเค อันต่อไปที่เราสามารถใช้ได้นะคะ ก็คือตัว เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ อ่า ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ตัวนี้ จริงๆในนี้มันจะดูยากนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราปรับ เราต้องปรับมันอะแต่จริงๆนะ แค่ใช้ตัว Action Zone กับ เอ ที อาร์ ที่เขาบอก เดี๋ยวนะแป๊บขอลบนี่ก่อน จริงๆอ่ะ ใช้แค่ Action Zone ที่เขาบอก long แล้วก็ long ก็คือการซื้อนะคะ แล้วก็มันจะมีคำว่า short เนี่ย close entry ก็ขายแค่นั้นเอง อีกตัวนึงคือตัว เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยจะบอกเห็นไหม ถ้าสมมุติว่ามันตัดขึ้นอยู่เหนือเส้นเขียวเนี่ย ก็แสดงว่าเราซื้อได้ มันก็จะตรงกับตัว Action Zone สีเขียวเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันตัดลงมาเนี่ย มาถึงสีแดง เห็นไหม เขาก็จะบอกให้ขายเป็นโซนแดง อันนี้มันก็ยัง เดี๋ยวนะ ดูสิ ดูยากจัง ตรงนี้ก็ยังเหนือสีเขียวอยู่ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ยังไม่ต้องขาย ก็ถือไปก่อน แต่ถ้าถามว่าถ้าจะเข้าตอนนี้ทันไหม มันก็เสี่ยงอยู่ เพราะว่าดูสิ Action Zone มันเขียวมานานแล้ว ต้องรอให้มันฟลิปเป็นแดงก่อน แล้วค่อยเขียวใหม่ก็ค่อยเข้าดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้เครื่องมือง่ายๆ อ่ะ วันนี้สอนมาแล้วเนาะ ก็ใช้ อ่ะ ยก low ยก high ช่วง sideway อย่างที่บอกไปเมื่อกี้งดเทรด ถ้าระบบบอกให้ long ก็คือเข้า Action Zone เขียว เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นเขียวก็คือขึ้นเหนือไอ้สีเขียวเนี่ย ที่บอกไป ก็คือ hold อาร์ เอส ไอ ไม่ overbought นะคะ โอเค เนี่ยนะคะ เว็บ Coin Market Cap เราสามารถเข้าไปดูได้ว่าเหรียญไหนที่ตอนนี้มี volume มากที่สุด อย่างที่บอกไปตอนนี้ Bitcoin อยู่ใน circulating supply ที่ตอนนี้กำลังใช้อยู่ประมาณ สิบแปด ล้านเหรียญ เกือบ สิบเก้า ล้านเหรียญนะคะ อันดับสอง Ethereum อันดับสาม Tether หรือ ยู เอส ดี ที เราก็สามารถดูได้ว่าเหรียญที่เราชอบอยู่อันดับไหนและเหรียญไหนที่เราสนใจที่จะศึกษาต่อก็เข้าไปดูใน Coin Market Cap ได้นะคะ แล้วก็ข่าวเกี่ยวกับคริปโตเราสามารถดูได้ที่ไหนก็ถ้าแนะนำก็ Cointelegraph ก็ลองไปดูก็จะมีข่าวคริปโตมากมายนะคะให้ดู โอเค เจอกัน session หน้า